กันใหม่ในมังงะเรื่องพี่น้องอัจฉริยะผจญภัยต่างโลกนะครับผมก็รายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบตอนที่1มีฝึกกี่ตอนนะ79ตอนนะครับก็รอภาค2กันต่อยาวๆ เดี๋ยวขออ่านกันอะไรนะ ไปดูไปพร้อมกัน Watch ลองคลิกดู อะไรเจ้าน้องเวนคิดว่าได้คะแนน กีฬาเยอะกว่าชั้น1คะแนน และอวดเหรอ อย่างน้อยก็ได้เยอะกว่าพี่ นายเฉยอย่างนี้แหละแล้วไง นายได้เต็ม100ฉันได้99ได้เยอะกว่าคะแนนเดียว น้อยกว่าแล้วผ่านโอ้ เด๋ <laughs> หน่อย คณิตศาสตร์100โอ้ย โถ คะแนนน้อยกว่าต้องทำอะไรนะ ได้ฉันจะเลี้ยงน้ำปั่นเองแค่นี้นะ <laughs> น้อยคะแนนเดียวเท่านั้น ฉันชื่อคอลีน ไอ้น้ำยา ผมชื่ออลัน เราสองคนเป็นแฝดกันตั้งแต่เกิด ส่วนพ่อแม่ก็ตายไปตั้งแต่เด็กเพราะ ตกผา ทำให้เราหาเลี้ยงชีพตัวเอง หาเลี้ยงชีพ ไปแข่งที่ต่างๆหรือการศึกษา ใช่ ใช่ พวกเราคือ ฝาแฝดอัจฉริยะ Good job อะไรต่อ อลัน ปี แปะอลัน จี๊ดผู้หญิงทุกคน รีบเรียกรถพยาบาลเร็ว อะไร น่ารำคาญ แขก ไม่คิดว่าจะจบแบบนี้นะ นั่นสิ หน้าตาหลังจากนั้น ตาเริ่มปิด ตาเริ่มปิดแล้วทุกอย่างมืดไปหมด มองอะไรไม่เห็นเลย คงต้องไปหาพ่อแม่ แล้วสินะ พ่อแม่รอเราอยู่สินะ โอ้กูดไนท์ เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย จำได้ว่าโดนรถชนนี้ บันไดนี้ อ๋อ บันไดสู่ยมโลกสินะ บันไดสู่ยมโลกสินะ พวกมึงมองเลย <laughs> เอารันสกิล อะไร ฉันว่าฉันเห็นคนโรคจิตแต่งตัวคอสเพลย์ว่ะ ฉันเห็นอยู่น่า ไอ้จี้อ่ะ อ้าว พูดแบบนี้ก็สวยดิ เล่นเลยดีไหม อาจิ กูพระเจ้านะเฮ้ย ล้วงกระเป๋ากางเกง เอามาเหรอ ยังไม่ได้เปิดตอนโดนรถชนเลยล่ะ โอ้ อะไรวะ นี่ ปลดมือ สู้กับไอ้โรคจิตสบาย เอา ดิปาเลย เออ ปาระเบิด วิ่ง วิ่ง ตุ่ม วัชเล่นอะไรกัน โอ้ฟุตอะ เจ๋ง คืนชีพ ไอ้ ทำอะไรกันเนี่ย มีอีกลูกไหม ไม่มีอ่ะ แต่ฉันมี เจ๋ง ปาระเบิด วิ่ง เออ วิ่ง อีกแกะคนเดิม เจ๋งแบบปรบมือ ปรบมือ คืนชีพ ไอเด็กเหี้ยสองกูไม่ตายสองรอบแล้ว ว่าแปลกๆ ใช่ ไปโรคจิตน่าจะตายแล้วนี่ นั่นสิ หรือว่า มันอาจจะวิ่งไปเร็วที่สุด เออ จริงด้วยว่าแล้วทำไมถึงหลบเร็วขนาดนั้น รอลายเซ็นดิ ขอลายเซ็นดิ ไม่มีกระดาษอ่ะ ฉันก็ไม่มี เอาทำมาทำไม ขอลายเซ็นไว้ก่อนเผื่อขายได้ บวก ไอ้เด็กพวกนี้ ว่ามันห่วยแน่นอน ขึ้นกว่า ขึ้นว่าลุก แค่ลายเซ็นเองอ่ะ เออ ลุงกี้ งก แม่งสุดจะทน ไม่ต้องไปกิน ซะดีกว่า อ๋อ ไม่ต้องไปเกิดนะฮะ ดีจัง ได้ปาระเบิดที่เก็บไว้ตั้งนาน บวก ทำไว้ตั้งนานสวรรค์ กำลังจะพังลงเพราะพวกมึง ไอ้โรคจิตมองไร ไม่เคยเห็นคนหรือไง ไอ้เด็กเปรต เออ ลืมไปเลยว่า ที่นี่คือ ที่ไหนอะ ไปเดินเล่นกันเถอะ นี่อาจจะเป็น อย่างที่เราคิดก็ได้ ประตูสู่ยมโลก บวก น่าจะพูดว่าใช่นะ กูอยากรู้ว่าใช้อะไรมอง โอ้ นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ ว่ามีอยู่จริง กูจะตายแล้ว เดินยังกับว่าเลยไอ้โรคจิตมันตามมา โอ้พระเจ้า เว้ย โอ้ระเบิดหมด อย่าเพิ่งหมดหวัง เอาออกมาจากกระเป๋า เล่นปืนเลยเหรอ ไม่โดนตำรวจจับไงวะ มีสองกระบอก หนึ่งเอาดิ ปัง เฮ้ย แม่งเอาจริงดิ ตั้ง หลบ ไอเด็กนรกเอ้ย ยิงรัว ถ้าไม่ใช่พระเจ้าตายสามรอบละ กระสุนหมดอ่ะ ตายฉันแล้ว มีดอ่ะ จะโดนได้ไง ปามีด เฉียบ ไอเด็กเวร ก็เอาปามั่ง ปา โอ้ เกือบโดนอ่ะ น่าเสียดาย แม่งเอาจริงดิข้าพระเจ้าเนี่ย ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะมีอยู่จริง ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะมีอยู่จริง กูพระเจ้า โรคจิต ทำไมไม่ยิงบอกว่าเป็นพระเจ้ายิ่งไม่เชื่อ อลัน ในทางทฤษฎีวิทยาศาสตร์ของมนุษย์บินได้เหรอ มองอะไร มองพระเจ้าที่บินอยู่ ไม่รู้สิ อาจจะ มีกลไกอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังก็ได้ นั่นสินะ ก็จบแล้วนะครับตอนที่1ก็สำหรับใครที่ชอบผมก็จะมาทำต่อให้นะ ผมทำตอนเดียวก่อนเผื่อมันไม่ได้